สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ มาเด้อครับ พี่น้องที่ดูคลิปบ่าวเหนือเนาะ มากินข้าวนำบ่าวเหนือเด้อ ก้อยหอยเชอรี่ครับ สูตรสาวอีสานก็ตามคลิปนะครับ ง่ายๆ กับอ่อม หรือว่าแกงปลาดุกใส่มะเขือขื่นเนาะ
เอิ้นอ่อมเถาะ
อ่อมปลาดุกใส่มะเขือขื่นครับ อันนี้อร่อยๆ กินประมาณสักสี่ห้าเทื่อ
เสียดายว่ามีผักหลายเนาะ
เลยครับ กับกะหล่ำ แล้วก็น้ำลิ้นฟ้า ต้มแจ่ใส่น้ำปลาเนาะ
ภาคเหนือก็ลิ้นไหม้
ลิ้นไหม้ อื้อหือ หอมเงาเลย
ถ้าภาคกลางเขาเอิ้นลิ้นฟ้าเลย
แอมลาบ เหมาะ อร่อย ขาดน้ำปลา
ใช่แล้ว ใช่เดี๋ยวครับ รสเค็ม
อร่อย ผมชิมอ่อมปลาดุกเนี่ย
แซ่บเลยล่ะ
ฮ้อน
ต้นมะเขือเนาะ ได้รสชาติดีแล้ว
อร่อย
คือเวลาเขาใส่ลาบปลาหล่น ลาบปลาอย่างเงี้ย
อร่อย
ด้วยกัน
โอ้ หยังก็แซ่บ
ถ้าผักหลายเขาแซ่บเนาะ
อืม
ตะกี้ผู้ใดกำลังเกลียดหมกหอยเชอรี่เนาะ เข้ามากินข้าวคนเนาะ เดี๋ยวนี้ได้กูฮอตอินเตอร์หมกหอยเชอรี่
มีราคาเหรอ
จะมีขายเลยเนาะ
ราคาก็มีราคาเหรอ
เอากะหล่ำมาให้พี่เลยเหรอ เอาตัวถุง
ไว้ละ อันนี้ก็อร่อยอ่ะ ว่าเอาเม็ดออกหมดละ
ได้
มันพอดีเลย
ถ้าเป็นอยู่นำบ้านเฮาพุ้น เฮาบ่ได้เอาเม็ดออกหรอกนะ เพิ่นทุบเอาเด้อ ทุบหน่วยมันออก แล้วก็ล้างในออก
อ๋อ
ทุบๆ โอเค
คือแกงฮ้อนอร่อย เมืองหนาวแกงฮ้อน โอ้ อร่อย
แซ่บเลย เฮ็ดแบบซี้ละแซ่บ ถ้ากินดิบมันก็สิขมโพดเนาะ
มันค่อยขมอะไร พอดีเลย เผาเนาะ
เผาแล้วก็ลอก
แค่ให้ความยาวของประมาณช้อนหนึ่งนี่เนาะ เผาแล้วก็ลอกออก มาตากแดดไว้ มันจะเบาอีก ส่งเมืองนอกเบาๆ มาถึงเขาก็ เขาจะเอามาต้ม เขาก็แช่น้ำก่อน เอามาต้ม
ต้มคราวเดียว
มาต้มคราวเดียว แล้วก็ตัดตัดตัดใส่น้ำปลา โอ้โห หอม เป็นตอนเป็นตอนเลย
ตอนใหญ่โพดบ่ ตอนใหญ่โพดบ่
ถ้าคนมักก็
พอดี
พอดี บ่ขมเลย อร่อยเลย สารสดกับน้ำอะ
แซ่บดี แซ่บดีใช่ไหม ก้างเลยอะ มันก้างครับ
ฮ้อนด้วยเนาะ อร่อย
กิน
ถ้าเป๋นบ่าวเหนืออยู่บ้านน่ะ บ่าวเหนือจะเอาข้าวจิ้มมีตลอดเนี่ย เหมือนคนเหนือเหมือนกั๋นบ่ เนี่ย
คนอีสานอะ ส่วนน้อย ส่วนน้อย
หรือว่าครอบครัวผมบ้านนอกเนาะ
ก็แล้ว คนตี้เปิ้นมักจ้ำแก๋งก็มีคือกั๋น แล้วแต่ความถนัดของใผของมัน
เบบี้เลยนะครับ นี่นะ เป๋นเด็กๆ บ่าวเหนือ จ้ำนี่เนาะ นะครับ กิ๋นกับพ่อกับแม่นะ ตั้งแต่เด็กเลยจ้ำนี่แล้วก็เอามาใส่ปาก
แซ่บดิ ซดน้ำได้
เอามาใส่ปากแล้วค่อย
นี่กัน
ค่อยเอาผักเอาหยังเข้าไป อร่อยไปอีกอย่างเนาะ วันหน้าถ้ามีหยังก็ใบกะเพรา กับผักชีลาว จะทำให้ครบสูตรเลยเนาะ กิ๋นข้าวเหนียว สุดยอดเลย
อาทิตย์นี้กิ๋นข้าวเหนียวสองสามมื้อแล้ว อ้วนขึ้นจะมื้อ
ข้าว 4 โลแม่นบ่
<laughs>
ซื้อมา เงินออกครั้งนึ่งก็ซื้อมาไว้ 4 กิโล นึ่งทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะ เอานึ่งหมด มันจะแข็ง
กิ๋นบ่หมดเนาะ
มันจะก๋ายเป๋นแห้ง บ่ได้ข้าว
ผักอยู่เกาหลีหน้านี่กะหล่ำแซ่บกว่าหมู่เนาะ มันหวาน
ถูกกว่าหมู่ครับ
ที่ว่าถูกก็บ่ถูกดอก หัวหน่วยเดียว ถ้าเป๋นในบ้านเฮาก็ 150 พู้นละ
อยู่บ้านเฮา คนอย่างกรุงเทพฯ หรือว่าไปทำงานไก๋มากเนาะ มันก็ได้กิ๋นแล้วเนี่ย
บ่ซื้อตลาดอันนี้ บ่มีเดียว
แพงอยู่
แพงอะ เราไปซื้อนี่บ้านเขามี
กิ๋นแบบบ้านๆ เลย โอ้ย โอ้ย เข้าในครับ อันนี้มีหลายอยู่อย่าง
เนี่ย มันอยู่
รอไปรถไถ กินลาบกิน เหมาะ มันยังไข่ขมแดงเนาะ
โอ้ย มาผมยังกินดิบเนาะ
กินดิบ
ก็ใช้ดิบเพิ่นเอามาขายอยู่เนาะ
อันนี้ยังขมอร่อยกว่าผักสะเดาอีก
โอ้ย ทำไมมัน ผักสะเดาขมให้ขมค่ะ ผักสะเดานั่นกับดีงัวน่ะสูสีพุ้นแหละ
อร่อย
บ่ว่าคนภาคไหนๆ ถ้าอยากลองเฮ็ดกินเบิ่งก็ลองเบิ่งในคลิปแล้วก็เฮ็ดกินนำก็ได้เนาะ มันก็แปลกอยู่เด้ สิเอามา
แปลก
ปลาดุกมาอ่อมใส่มะเขือเหลือง แม่นบ่อ้ายว่า
แล้วเขาใส่น้ำเนาะ ใส่เนี่ยครับ ใส่มะขาม มันจะส้มออกแลนแลน เออ หน่อยนึง
ตอนปลา
ตัวสดแต่น้ำเนาะ
แต่บ่ทันได้อยากตอน อยากกินแต่น้ำ กินหยังก็แซ่บเนาะ กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว
หอมเนาะ
ผู้ลางคนเพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวว่าแซ่บเนาะ เฮาเลยกินหยังก็แซ่บหมดเลยเนาะ
อร่อยทุกอย่าง
อะไรมื้อนั้นเขาแก้พาไปกินซุปถั่วงอกที่แกงได้ถั่วงอกใส่กับข้าวซื่อก็ยังว่าแซ่บอยู่
อันนั้นอร่อย
กินถ้วยเป็นไง
อร่อยดี ดีเนาะ
กินข้างบนข้างล่างเค็ม
อร่อย นุ่มๆ เปื่อยๆ เกือบละลายในปากละ แม่นบ่ โอ้ มีสองเมนูนี่ วันนี้ผ่านเลย บ้านๆ เลย
เออ เสียมาให้เหลียง ถ้ามันเหลียงให้คืนกันนี่เนาะ
มันก็สุกนะ ผ่านเลยครับ อร่อย หอมตะไคร้ เข้าเครื่องเข้าอย่างดีแล้วเนาะ
ส้มขามหน่อยนึง
สุดยอด ตอนนี้แกะออกจากถุงแข็งแข็ง มันกินได้
โอเค มันอ่อน แช่หลายๆ มื้อเลยเนาะ แช่ เขาเปลี่ยนน้ำแช่เรื่อยๆ เด้ อันนี้แช่มื้อหนึ่ง แต่ถ้าเป็นรสไทยนะ เปิ้นสิเอามาขายเป็นแบบต้ม แบบต้มแล้วแพ็คมา
อ๋อ แพ็คกล่องโฟม ทำไมแบบอี้บอกเขา เปิดมาต้มมาบอก เขาก็บ่เคยซื้อกินเนาะ
เหรอ
ผมเคยซื้อกิน
เออ มันมีเวลามาต้มหรอก
เนาะ ชอบคลิปนี้เนาะ ครับผม ช่วยกดซับสไครบ์บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามคลิปหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ